ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของอวัยวะภายในเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะ เป็น อวัยวะกระเพาะอาหารนะครับ กระเพาะอาหารนะครับจะมีลักษณะคล้ายนะครับภาษาอังกฤษอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัว J นั่นเองนะครับ นักเรียนลองสังเกตดูนะครับ มันจะมีลักษณะคล้ายกับตัว J นะครับ กระเพาะอาหารนะครับ เป็นอวัยวะที่อยู่ภายในช่องท้องนะครับ จะตั้งอยู่บริเวณช่องท้องส่วนบนทางด้านซ้ายนะครับ ด้านบนของกระเพาะอาหารนะครับ จะติดกับหลอดอาหาร และด้านล่างนะครับ จะติดกับลำไส้เล็กนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ ลักษณะของกระเพาะอาหารนะครับ ในร่างกายของมนุษย์นั่นเองนะครับ ต่อไป กระเพาะอาหารนะครับ มีลักษณะเป็นถุงกล้ามเนื้อนะครับ มีความเหนียวและยืดหดตัวได้อ่านะครับ จะมีลักษณะนะครับก็คือเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ที่มี ความเหนียวและ มีการ ยืดหดตัวได้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของกระเพาะอาหารนะครับ กระเพาะอาหารนะครับมีหน้าที่นะครับก็คือ เป็นที่พักอาหารนะครับ และมีหน้าที่ในการย่อยอาหาร ก่อนที่จะส่งต่อไปยังลำไส้เล็กนะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่ของกระเพาะอาหารนะครับ มันจะมีหน้าที่ในการพักอาหารนะครับ ก่อนที่มันจะส่งต่อไปยัง ลำไส้เล็กนั่นเองนะครับ ต่อไปเราไปทำความรู้จักนะครับ เกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารนะครับ คืออะไรนะครับ โรคกระเพาะอาหารนะครับ เป็นอาการของแผลที่เกิดขึ้นในเยื่อบุกระเพาะอาหารนั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการเอ่ออาการปวดท้องนะครับ เนื่องจาก การระคายเคืองนะครับของกระเพาะอาหารนะครับ ให้นักเรียนลองสังเกตภาพในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แผลในกระเพาะอาหารนะครับ นักเรียนไปดูส่วนประกอบก่อนนะครับ ส่วนประกอบของผนังนะครับ หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ผนังผิวนะครับ แผล ลำไส้ส่วน ต้นนะครับ อันนี้คือลักษณะนะครับของกระเพาะอาหาร ทีนี้นักเรียนไปสังเกตดูนะครับ ที่มันมี แผลแดงๆนะครับที่อยู่ใน กระเพาะอาหารนะครับซึ่งตัวนั้นนะครับมันก็คือแผลที่ อยู่ในกระเพาะอาหารนะครับมันจะทำให้เราปวดท้องนะครับซึ่งเขาเรียกว่าแผลในกระเพาะอาหารนั่นเองนะครับซึ่งมันจะทำให้เรานะครับรู้สึกปวดท้องนะครับ ทีนี้เรามาดูสาเหตุของ การเกิดโรคกระเพาะอาหารนะครับว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรนะครับสาเหตุตัวแรกก็คือการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลานะครับ สาเหตุตัวที่สองก็คือความเครียดนะครับ สาเหตุตัวที่สาม การรับประทานอาหารรสจัด และตัวสุดท้ายนะครับเกิดจากสาเหตุการดื่มน้ำอัดลมนะครับทุกชนิดเลยนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุนะครับของการเกิดเป็นโรคกระเพาะอาหารนะครับ ทีนี้เรามาดูการดูแลรักษานะครับกระเพาะอาหารนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับ การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับให้นักเรียนนะครับเคี้ยวอาหารนะครับ หนึ่งคำนะครับให้เคี้ยวประมาณสามสิบครั้งนะครับก่อนที่เราจะกลืนลงไปนะครับ ในการเคี้ยวอาหารนะครับถ้าเราเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดนะครับกระเพาะอาหารของเรานะครับมันก็จะทำงานหนักขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเคี้ยวอาหารละเอียดก่อนกลืนนะครับกระเพาะอาหารของเรานะครับมันก็จะทำงาน เป็นปกตินะครับ และนี่ก็คือการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับ การดูแลรักษานะครับในข้อที่สองการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับการออกกำลังกายนะครับมันก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานนะครับการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกนะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะครับ ออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยนะครับสัปดาห์หนึ่งนะครับ ประมาณสามครั้งนะครับต่อสัปดาห์นะครับหรือสามวันต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับ การออกกำลังกายนะครับมันจะมีประโยชน์นะครับต่อร่างกายนะครับทั้ง ร่างกายภายนอกนะครับและก็ร่างกายภายในนะครับ การดูแลรักษานะครับข้อต่อไปก็คือไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดนะครับ อาหารรสจัดมีอะไรบ้างนะครับตัวแรกก็คือเปรี้ยวจัดนะครับตัวที่สองเค็มจัดนะครับหรือมีรสเผ็ดจัดนะครับซึ่ง อาหารเหล่านี้นะครับจะทำให้ เรานะครับเกิดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารนะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็จะทำให้เราปวดท้องนะครับ กินอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ๆนะครับเพื่อป้องกันการเกิดโรคอุจจาระร่วงนะครับและ โรคพยาธิลำไส้นะครับ อันนี้ก็คือการดูแลรักษา กระเพาะอาหารของเรานะครับ ก่อนกลืนอาหารทุกครั้งนะครับที่ครูบอกให้นักเรียนเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอาการท้องอืดนะครับหรือจุกเสียดแน่นนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับ การรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะครับ อาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันนะครับก็จะมีอาหารอยู่สามมื้อนะครับ ก็จะมีอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นนะครับซึ่งสามมื้อนะครับ ถ้านักเรียนขาดมื้อใดมื้อหนึ่งไปนะครับมันก็จะทำให้เราเกิดอาการปวดท้องนะครับซึ่งอาหารในสามมื้อนะครับอาหารมื้อเช้านะครับจะเป็นอาหารที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเราขาดการรับประทานอาหารในมื้อเช้านะครับ การทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกายของเรานะครับมันก็จะทำงานช้ากว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราควรรับประทานอาหารให้ตรงเวลาและครบทั้งสามมื้อนะครับ สุดท้ายนะครับสรุปความรู้เกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะครับที่เราเรียนมานะครับ กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะภายในซึ่งอยู่ภายในช่องท้องนะครับ จะมีลักษณะเป็นถุงกล้ามเนื้อทำหน้าที่ก็คือบรรจุและช่วยในการย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะครับ นี่ก็คือเอ่อกระเพาะอาหารนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับให้นักเรียนเปิดคลิปดูนะครับเพิ่มเติมนะครับหรือจะศึกษาเพิ่มนะครับในหนังสือเรียนวิชาสุขศึกษานะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะครับลองทำดูนะครับ แบบฝึกหัดนะครับเรื่องอวัยวะภายในนะครับก็คือกระเพาะอาหาร คำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพกระเพาะอาหารระบายสีให้สวยงามและบอกหน้าที่ของกระเพาะอาหารนะครับว่ากระเพาะอาหารของเรามีหน้าที่ทำอะไรนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับก็ให้นักเรียนวาดนะครับรูปกระเพาะอาหารในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ วาดเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนระบายสีนะครับให้สวยงาม เมื่อนักเรียนระบายสีเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนเขียนชื่ออวัยวะที่นักเรียนวาดนะครับก็คือกระเพาะอาหารนะครับ และก็ให้นักเรียนเขียนนะครับหน้าที่ของกระเพาะอาหารนะครับว่ากระเพาะอาหารมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ให้นักเรียนนะครับเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะครับ พยายามเขียนให้สวยนะครับ พยายามเขียนให้อ่านออกนะครับ และนี่ก็คือลักษณะนะครับใบงานหรือแบบฝึกหัดที่ครูจะให้นักเรียนทำนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับปริ้นออกมานะครับ แต่ถ้าหากนักเรียน คนใดที่ไม่สามารถปริ้นได้นะครับ ก็ให้นักเรียนทำใส่กระดาษ เอ สี่ นะครับ หรือกระดาษรายงานนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะครับ ให้นักเรียนทำใส่นะครับ กระดาษสมุดนะครับ ที่สมุดของนักเรียนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ นักเรียนก็สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าถ้านักเรียนคนไหนที่มีเครื่องปริ้นนะครับ ก็สามารถให้ผู้ปกครองนะครับปริ้นออกมาทำได้เลยนะครับสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนนำมาส่งในวันที่เราเปิดทำการเรียนการสอนนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆนะครับ ก็ให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ หมั่นล้างมือนะครับ ด้วยเจลแอลกอฮอล์อยู่บ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ